อย่าอยู่นะ อย่าอยู่นะ สู้ๆ พี่ช้าง สวัสดีนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆ นะครับ พามาดูรถย่ำนานะครับผม เป็นทีมของพี่วันนะครับ เมื่อสมัยกี่เดือนนะ ประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วนะครับ ผมเคยมาถ่ายนะครับ หัวหน้าทีมพี่วันนะครับ สวัสดีครับพี่วัน <laughs> เปลี่ยนคันใหม่แล้วนะครับผม เมื่อตอนนั้นเป็นอีแตนนะครับ อีแตนคันสีเหลืองนะครับ ที่มีตุ๊กตามิชลินนั่งอยู่บนหัวนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอารูปไปให้ดูครับ คันนั้นก็สวยนะครับ แล้วคันนี้เป็น mini truck นะครับผม ยี่ห้ออะไรเนี่ย ตงฟง ยี่ห้อตงฟงว่ะ เราต้องถามพี่วัน โอ้ คันนี้ทีมนี้ยันม่าล้วนๆ นะครับ พี่วัน ยี่ห้ออะไร ยี่ห้ออะไรเนี่ย ตงฟง เออ ไม่เคยเห็น ของจีนเหรอ ซื้อมาเท่าไหร่พี่เนี่ย 60,000 กว่า อ๋อ ซื้อมา 60,000 กว่านะครับ เป็นระบบน้ำมันนะครับ นี่ ถังน้ำมันนะครับ เดี๋ยวถามก่อนว่าเป็นเบนซินหรือว่าแก๊ส ไอ้ดีเซล เบนซินหรือว่าดีเซลพี่ เบนซิน โอเคนะครับ เบนซินนะครับ ถือว่าสวยนะครับ ขโมยรถเมียมา รถขายกาแฟเอามาลากรถย่ำนะครับนี่ <laughs> พี่ตงฟงนะครับ mini truck นี่ลากสาลี่มาสองคันแบบนี้นะครับ มาดูวิธีการ โอ้ ยกคนเดียวไหวนะครับนี่ <laughs> เสียวลงวิ่งนานะครับ แข็งแรงมากเลยพี่วันเนี่ย คันนี้ก็ยังเป็นสยามนะครับ แล้วก็เครื่องยันม่านะ โอ้ เดิมป่ะพี่เนี่ย ไม่ได้เกาะสปริงเลยเหรอ เดิมสนิทเลย อ๋อครับ โอ้ นี่เปิดข้างก็ได้นะครับ นี่มีบันไดออกมา ขุบก็ใช้เป็นขุบสั้นนะครับประมาณเมตร 50นะครับผม เนี่ยเปิด3ทางอย่างกับรถขายกาแฟเลยนะครับ แล้วคันนั้นพังอ่ะพี่วัน
ไอ้ลูกปืนเข้าเหวี่ยงดังเลยไม่กล้าเอามาใช้ แล้วก็มีเวลาซ่อม
ข้อเหวี่ยงเครื่องหรือว่า อ๋อ เครื่องของอะไรล่ะคันนั้นนะ
อาทีครับ
RT หรือว่าคาวาม่า
มันของไอ้มันผสมอ่ะ
อ๋อ ไม่ใช่ RT แท้ๆใช่ไหม ของพี่วันก็โครงกระทิงแดงนะครับกับ ยันมา150 DI นะครับผม แต่ว่าท่อนั้น เท่เหมือนกันนะครับท่อแนวนี้ โอ้ เสียงท่อ ไม่แรงนะครับไม่ดังไม่แรงนะครับ เพราะว่าเจาะแค่รูเฉยๆนะครับไม่ได้ใส่เป็นท่อซิ่งนะ เอาละจะลงจากมินิชัก สำหรับพี่ยันมา เข้าท่าดีเนาะในรถอเนกประสงค์เลยนะครับสำหรับมินินะครับ ถือว่าโอเคเลยนะ <laughs> ขายกาแฟก็ได้นะครับเอามาลากรถย่ำนาก็ยังได้นะครับนี่ ถือว่า แนวคิดที่ดีนะครับ มาดูคันนี้บ้าง อ๋ออันนี้เป็นขุบยาวนะครับขุบ2 เมตรนะครับ ขุบ2 เมตรมาพร้อมกับ หางของ D-Tech นะครับโอ้ D-Tech นะครับ แหม <laughs> จะเล่นมุกไปถึงไหนแต่ D-Tech นั้นมันเครือข่ายโทรศัพท์เนาะ แล้วสักหน่อยก็จะมีวันตุคอมีชูมาเลย โอ้เครื่องเป็น NL นะครับตัว120น่าจะของไทยนะเดี๋ยวผมดูก่อนนะ โอ้อย่างจิกเลยครับอ๋อเป็นของพี่ไทยนะครับ ก็เท่ไปอีกอย่างนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนเกาะสปริงมาหรือไม่ เครื่องก็ ยังไม่เคยเปิดนะครับผมน่าจะยังไม่ได้เกาะนะครับ เครื่องเดิมๆนะยังไม่ได้เกาะสปริงนะครับตัวนี้120 NL ราคาขึ้นไปแล้วนะสำหรับยันมาเครื่องไทยนะครับ เมื่อกี้นี้แกะกล่องรู้สึกว่าจะประมาณ 39,500 นะครับ พี่ซื้อมากี่เดือนแล้วเนี่ย
ซื้อมา
3 เดือนซื้อมาเท่าไหร่ครับ
40,000ดาวมา
40,000
42,000
เงินดาวเหรอ
เงินดาว
อ๋อ 42,000นะครับเป็นเงินดาว
เอ้นั่นดาวแค่10,000
อ๋อรวมดอกก็ใช่ไหม42,000เนี่ยอ๋อ
รวมแล้ว
ก็โอเคนะเพราะว่าดอกก็ตกแค่2,000เองนะ ร้านไหนพี่
อเนกยนต์
อเนกยนต์อำเภอไหนเนี่ย
สามห้า
อ๋อ โอเคเติมน้ำมันโอ้ควันตั้งมาเลยนะครับ รู้สึกว่าจะหลวมเยอะนะครับสำหรับ120คันนี้นะ <laughs> โอ้แล้วก็ โลมด้วยนะครับ มันก็ไม่เชิงโลมแต่ว่ามันเหนียวนะครับนี่ ปั๊บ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  ลาย <laughs> สปริงก็ไม่ได้เกาะเลย
ไม่ได้เกาะเลย
เดิมๆเลยโอ้
เดิม
ครับ น่าจะเดิมทุกคันเนาะทีมนี้ <laughs> เพราะว่าใช้งานนะครับ พอเดิมๆก็แรงนะครับไม่ใช่ว่าไม่วิ่งนะ รถเดิมๆมาเนี่ยใครบอกก็ไม่วิ่งนี่ผม ขอเสียงด้วยอีกเสียงนะครับ อ๋อเสียงนิ่มๆนะเพราะเสียงยันมากก็ แกะกล่องก็เคกก็ถือว่ายังดังแรงเนาะ เสียงเคกก็ยังดังแรงนะครับ ลา ยันมาโค้งดีแท็ก เอ้ยดีเทคสิเอ๊ะ ย่ำนาตะวันหางยาว พี่ย่ำนาเกียร์อะไรเนี่ย เกียร์หนึ่งหรือเกียร์สอง
หนึ่ง เกียร์หนึ่ง
อ๋อ โอ้ต่อหางมันเนาะ
ต่อห่าง
เพราะว่าหางยาวนะครับ หาละพี่ <laughs> พี่พงษ์ทำอะไรอ่ะ ทำไมโหลดยังไม่ได้พอรอบเลยนะครับ เกิดอะไรขึ้นกับพี่พงษ์ นี่พี่วันนะพี่พงษ์คนนี้ชื่อพี่พงษ์นะครับคนที่ขับยันมา ML 120ก็พี่หอมนะครับ ก็ได้ถามชื่อพี่แกแล้ว ผมนี่ จะสิยังไงยังไงนะจำชื่อ ทีมงานไม่ได้หมดทุกคนนะครับ ต้องลงเดินนะครับ เกิดอะไรขึ้นกับคันนี้ เป็นไรอ่ะ หลมไหม
ได้
มันเหนียวอ่ะ <laughs> เหมือนดินมันเหนียวจัดเลยอ่ะ ได้แค่เกียร์หนึ่งนะครับสำหรับสยาม NC 131นะครับ เกียร์สองไปไม่รอดนะครับ สองละ โอ้ โหหนักเอาเรื่องนะครับ ผมว่าเครื่องมันไม่มีกำลัง เครื่องมันหลวมเยอะพี่
แย่แล้ว
<laughs> ครับเครื่องมันหลวมเยอะนะครับถ้าปกติแล้วไป
ไม่ได้ดี เอา
ปกติแล้วมันจะไปได้สบายกว่านี้นะครับ ลูกชายไม่มานะครับวันนี้ ขับเองนะครับสำหรับพี่พงษ์ ไปแล้ว อ๋อถ้าเกิดว่าเจอตรงพื้นที่ปกติก็ไปได้สบายเหมือนกันนะครับ อ๋อรูปเลย อย่า โอ้เจอตรงนี้ รอดหรือไม่รอดพี่พงษ์ ต่อไปได้แล้ว ลูกตามเลยนะเพราะว่า เละนะครับ เละมากเลยนะ แทบจะไม่ต้องย่ำเอาก็ได้นะครับเนี่ย ลูบเอาเลยก็ได้นะ แต่ว่าก็ย่ำสักรอบนะพอเป็นพิธีนะครับ <laughs> ทีมของพี่วันก็ทำอยู่ที่ ไร่ละ180 บาทนะครับผม ไม่ได้200หรือ220ตามคนอื่นนะครับก็ทำมานานแล้ว แปลงนี้ก็น่าจะประมาณ5 ไร่นะครับ น่าจะ5 ไร่ โอ้ พี่พงษ์ คันของพี่วันก็ รูปเหมือนกันครับพี่วันย่ำคันเดียวจะทันเหรอ เพราะมันเละ
เพราะผมเป็นคนเก็บทาง
อ๋อ โอ้ต่อมือหมุน มือหมุนยาวมากเลย <laughs> ไม่ได้สังเกตนะครับ ตัวนี้หอบดีมากเลยนะครับ หอบอย่างกับคนเร่งขึ้นเอาเองนะครับ มาละ โอ้อันนี้ก็อลังการนะครับ แผ่นรูปเชือก เขาเรียกว่าอีเหินนะครับ กี่ศอกเนาะเนี่ย แต่ว่า3แผ่นนะเลยนะครับนี่ ถือว่ายาวใหญ่นะครับน่าจะเก็บงานได้ ละเอียดนะครับ นี่ โอ้รูปเอาเลยก็ได้เนาะเนี่ย เพราะว่ามัน เละอยู่แล้วอ่ะ นะไม่ได้ย่ำเลยนะ <laughs> พี่พงษ์แกไม่ได้ย่ำเลยนะครับ ไปวิ่งใหม่แล้ว ลองดูจะละเอียดขนาดไหนนะ โอ้ลมเหมือนกันนะเนี่ย น่าจะเป็นรอยรถปั่นนะครับ น่าจะใช้รถใหญ่แล้วเนี่ยมาปั่น เพราะว่ารอยลึกนะครับ ต้องลงเดินนะครับ เพราะว่าโลมนะครับ แบบนี้ก็ถือว่าโลมแล้วนะเนี่ย โอ้โห มีลั่นด้วยนะครับ ลั่นโค้งนะไม่ใช่ท่อนะลั่น ต้องลงเดินนะครับเนี่ยเพราะว่าขุบ เป็น มันแคบเนาะถ้ามันกว้างกว่านี้มันจะ ไม่จมนะครับมันจะเหยียบลอยขึ้นไปเลยนะถ้าขุบกว้างนะจะเบานะไม่ได้หนักนะ มาละ โอ้เละเป็นโจ๊กเลยนะครับ ก็พิกัดตรงนี้ก็อยู่ที่วังจิกนะครับ วังจิก เขต อำเภอของโพประทับช้างเนาะ น่าจะ ตำบลอะไรเนาะนี่หนองพวงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ไม่ใช่คนในพื้นที่นะครับ ถ้าให้ข้อมูลผิดพลาดไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม โอ้เสียงเครื่องมันดัง ทั้งจวงทั้ง ทุกอย่างละมั้งในลูกปืนเนี่ย แต่ว่ายังดีนะที่แรงดันยังขึ้นนะครับ ดูสักรอบก่อน ว่าหลวมขนาดนี้ <laughs> ไม่ยอมเอาไปทำใหม่ไม่มีเวลานะครับ แต่ว่าเดี๋ยวต้องเตรียมรับมือ งานเยอะนะครับ ที่วังจิกก็เพราะว่าปีนี้น้ำไม่ท่วมนะครับ แต่ว่าทุกปีนั้นเข้าถึงฤดูนี้ยังไงก็ต้องท่วมนะครับ เห็นแล้วสงสารรถ สงสารเครื่องนะครับ กว่าจะได้แต่ละรอบก็ใช้เวลา พอสมควรเหมือนกันนะครับผม นี่ ตรงนี้ไม่ต้องบอกนะครับนี่ ถ้าเจออย่างนี้เนี่ยลงไปแล้วอยู่แน่นะครับเพราะว่าไม่มีต้นข้าวนะครับน่าจะหล่มนะเนี่ย ไม่ต้องหน้าแล้วผมดูออกเลยนะ ถ้านาหล่มก็จะประมาณนี้แหละ เอาที่วังจิกปีนี้ไม่ท่วมเนาะก็เป็นปรากฏการณ์นะครับ ในรอบหลายปีนะ ว่าทุกปีนี้ถ้าเกิดว่ายังไงก็ต้องมีท่วมนิดนึงนะครับ แต่ว่ามาปีนี้เนี่ยไม่มีท่วมเลยก็เป็นไป ยากนะครับหาดูได้ยากมากนะในเขตนี้นะ ก็เตรียมรับมือนะครับ ก็ต้องเช็คเครื่องไม้เครื่องมือเพราะว่าเอาเดี๋ยวจะเอาไม่ทันนะเพราะว่าเขาเกี่ยวข้าวออกไปหมดแล้ว แล้ววันนี้ก็ ยังไม่ได้ทำนะครับ เพราะว่าต้องรอดูสถานการณ์น้ำก่อนนะเพราะแต่น้ำมันไม่มาปั๊บเนี่ย เขาก็จะลงทีเดียวพร้อมกันปึ๊บเลยนะครับ ปึ๊บนี่คือว่าหมายถึงว่า โอ้จะไหวไหมเนี่ย ยังพอไปได้นะ ปึ๊บนี่ก็พร้อมกันทั้งหมดนะครับ แต่ว่าในเขต วังจิกนี่มีอีกทีมหนึ่งนะ อันนี้พี่เขาอยู่ ไอ้ตรง หนองหัวปวกนะครับ ทีมของพี่วัน โอ้ยบทเขายาวเลยเนี่ย โอ้กว่าจะได้รอบ <laughs> ถ้าเครื่องดีๆไปถึงไหนถึงหนึ่งแล้วเนี่ย ถ้าเครื่องดีนี่ผมว่าโค้งน่าจะไปไม่เครื่องหรอกโค้งไปก่อน ย่ำแค่คันเดียวนะครับ พี่วันแกบอกว่าทันเนาะ ผมก็ไม่เคย ปกติน่าจะ เอาย่ำสักสองเนาะ ก็ ลูกคันเดียวก็พอแล้วเพราะว่าลูกผมรู้สึกว่าจะไวกว่าเนาะ ไปแล้ว โอ้โหลดตลอดทางเลยนะเนี่ย ต้องลงเดินนะครับ เพราะว่าปกติแล้วมันก็ไม่ได้หล่ม อะไรมากมายขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าทำไมไปไม่ได้ ไอ้ โอ้ เหนียวนะครับ แต่คนขึ้นไม่ได้เลย ถ้าเจอพี่เอมานี่ไปไม่รอดเลยนี่ผมจมโคลนนะ มา100 กว่าโลเนาะ อันนี้พี่พงษ์เขาตัวเล็ก ก็ยังไปไม่ได้นะครับ เอาอีกสักรอยเนาะ เดี๋ยวให้กำลังใจพี่พงษ์อีกสักรอยนะครับ ช่วยไปเผื่อจะได้ อันนี้เนาะ สำเร็จลุล่วงนะครับ แค่ให้กำลังใจก็มีกำลังใจแล้วเนี่ยพี่พงษ์เนี่ย ถึงรถจะไม่ร้อยแต่ว่าคนก็เกินร้อยนะครับ โอ้ อย่าอยู่นะอย่าอยู่นะ สู้ๆพี่ช้าง สู้ๆครับ โอ้ โลมาก ขึ้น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  โอเคไปได้นะครับ ต้องเบาเครื่องนิดหนึ่งเพราะว่ารอบฟรีนั้นเยอะนะครับ โอเค ตรงนี้หลุมหนึ่งนะนี่ น่าจะช่วงนี้นะครับ คอยให้กำลังใจพี่พงษ์นะครับ มาอีกแล้ว มาดูว่าหลุมนี้จะรอดไหม โอ้ my god เจ้าพระคุณลุงช่อง ลงไปเกือบมิดล้อนะครับเนี่ย โอเคไปได้นะครับ รู้สึกว่าจะไม่ค่อยลมเหมือนตรงรอยแรกกับรอยสองเนาะ เกือบจะอยู่เลยนะแต่ว่ารอยที่สามก็ไปได้แล้วนะครับ มาแล้วยันมา120นะ มีกำลังเสริมมาแล้วนะครับ พี่หอม ลองเกียร์2นะครับ <laughs> ไหวไหม พี่พงษ์สู้ๆไหวนะครับผม แต่ก็ไหวแบบลำบากหน่อยนะครับ อาจจะเป็นเฉพาะ ทางล้อมรอบนะ ข้างๆคันนานะ แต่ต้องออกแรงหน่อยนะครับ ไม่เหมือนกับของใหม่ของพี่หอมนะดูดิไม่ต้องเร่งเครื่องแรงเลยนะผม นี่นะครับมาเรื่อยๆนะ เร่งนิดเดียวนะครับไม่มีโหลด อาการโหลดเลยนะครับ แค่120นะใช้ได้ขนาดนี้เลยเหรอครับ เนี่ยตรงนี้พี่วันเมื่อกี้จมไปนะครับ ไม่ใช่พี่วันพี่พงษ์สิ พี่พงษ์เมื่อกี้นี่เกือบอยู่นะ โดยพี่หอม โอ้ โอ้เกือบถึง มูเล่เหมือนกันนะเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่เสริมแท่นขึ้นสูงก็ มิดน้ำเรียบร้อยแล้วฮะ แต่ก็ไปได้สบายๆนะครับ สยม <laughs> ยันมาจะถูกใจผมอีกแล้วเนี่ย ไม่ต้องไปเกาะแล้วสปริงเนี่ย120ก็วิ่งขนาดนี้แล้วเนี่ย ลองดูตรงนี้ อ๋อไปได้สบายสบายนะครับ อาจจะลึกหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่มีปัญหาอะไรนะ โอเคนะเพื่อนๆเนาะก็เดี๋ยววิดีโอชุดนี้จะขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม มาให้กำลังใจพี่พงษ์นะครับ โอเคเนาะ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับแต่ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ